โอเคเนาะตอนนี้เรากำลังยกท้าวเวสสุวรรณเพื่อที่จะนำไปถวายที่วัด บูรพานอกเนาะ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นวันนี้เราจะยกขึ้นเพื่อเตรียมไว้ ที่จะยกไปถวายในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้เราก็กำลังยกเนาะรองด้วยหมอน เดี๋ยวเราเอาสิ่งออกเลย สิ่งออกเลย นี่ท้าวเวสสุวรรณเนาะที่จะยกไปถวายที่วัดบูรพานอก ตำบลดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารในวันพรุ่งนี้ทีมงานวัดป่าบ้านส่งเนาะ เดชะบารมีอัญญาครูบาอ่อนน้อย วันนี้ก็ ยกเตรียมไว้พรุ่งนี้เราก็จะได้ออกแต่เช้า หันคางเอาบ่
หันหน้า หันหน้ากว้างโพด
แน่นบ่ คางกับค้าง
หันหน้า บ่ได้บ่ได้ หันหน้าบ่ได้หรอกมันตีกระบะ
บ่
ได้อยู่หรอกได้
เบิ่งแน่เบิ่งปลายปลายตัวพี่เลย โอเคนี่ละนี่ละได้การได้การ โอเค มันเดืองบ่ ยางแวบเลยวะ ยางแบนเลย